ก่อนเด้ หน้ามืด
โชว์ไหม อืม แน่ใจภูทองใบ
แล้วตอนไปชำระล่ะ
ตอนไปชำระจิตตานันท์ สุริยพงษ์ธรมันเลขบัญชีไอ้เลขไอ้บัตรประชาชนมันก็รู้แล้ว ตอบที่ใด
เป็นหนังสือแจ้งหนี้ป่ะ
ขอแจ้งการชำระหนี้คืนกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการขอแจ้งการชำระหนี้
เคยไม่หนีป่ะล่ะ
ชำระเป็นรายเดือนเดือนละห้าพันบาท
เขาหักยังฮะ เขาหักไป
ยังเนี่ยเขาแจ้งมาเนี่ย ก็เหมือนกับเราทำงาน เดือนละห้าพันบาท เดียว ซึ่งเราก็หาไม่ได้แล้วมันสิบปีผ่านมาแล้วจะให้ไปหาที่ไหนเนี่ยหมอดูก็ซอยบ่ได้ <laughs> ชำระตั้งแต่ปีห้าสามละ ยอดสองหมื่นกว่าบาท ผ่านมาสิบปีละ
ทำสัญญากู้วงเงินเท่าไหร่ครับ
อืมประมาณห้าหมื่นน่าจะห้าหมื่นบาท
ตั้งแต่ที่เป็นนักศึกษาอยู่
ใช่ ตั้งแต่ปีสี่ศูนย์ สามเก้าสี่ศูนย์
ก็เริ่มชำระปีไหนครับ
เอ่อเริ่มชำระมา น่าจะปีสี่ห้า สี่ห้าที่เขาเริ่มตาม พอมาสี่เก้านี่คือเขาออกหมายเลขนี่ละ เป็นคดีหมายเลขแดงละ
ยังไงเราถึงได้ไปปิดบัญชีประมาณเท่าไหร่ตอนนั้น
ประมาณปีห้าสามยายเราโทรหา เราโทรหากลับมาจากนอกปีหาหนึ่งเราก็เลยบอกว่า ให้เราก็ถามมาเนาะว่าให้ได้ไปชำระอันนี้เรียบร้อยยังก็เลยเหมือนกับว่าเราจะไปเปิดบัญชีธนาคารกรุงไทยใหม่ เขาเลยแจ้งว่าเรายังค้างมียอดค้างชำระหนี้อยู่สองหมื่นกว่าบาท ถ้าไม่ปิดบัญชีตรงนี้คือเราก็ไม่สามารถที่จะจะเปิดบัญชีใหม่ได้ ก็เลยไปปิดยอด
ปีพศเท่าไหร่ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม แต่จำเดือนไม่ได้ว่าไปปิดเดือนไหน ก็เลยไปปิดเป็นจำนวนเงินสองหมื่นกว่าบาทจำไม่ได้ว่าสองหมื่นสี่หรือไงนี่แหละก็แจ้งยอดมาแล้วเราก็จ่ายหน้าตรงนั้น หลังจากที่จ่ายเงินไปปีห้าสามแล้วก็ไม่เคยได้หนังสืออะไรกลับมาเลย ไม่มีหนังสือแจ้งว่าเราเป็นหนี้ ไม่มีหนังสือว่าเราปิดบัญชีไม่มีอะไรสักอย่างโผล่มาสิบปีผ่านมา มีใบแจ้งหนี้ออกมา คือใบนี้
รู้สึกสงสัยไหมครับ
สงสัยว่าเขาทำยังไง มันถึงออกมาแบบนี้ ไม่ถ้าเกิดว่าสมมติว่าเราไปตัดบัญชีปุ๊บมันก็น่าจะขึ้นระบบมีหนังสืออะไรแจ้งยอดเรามาใช่ไหม
ครับ
ไม่งั้นก็ปีหนึ่งสองปีมันก็น่าจะมีหนังสือทวงหนี้ถ้าเราเป็นหนี้
นี่เว้นระยะไปถึงสิบปี
ใช่
ก็มีหนังสือตัวนี้โผล่เข้ามา
แล้วมันมีหนังสือโผล่มาได้ยังไง
แล้วได้ติดต่อสอบถามไปทางที่ต้นสังกัดกยศยังครับ
ติดต่อไปเขาก็บอกให้หาใบเสร็จเพื่อไปยืนยันว่าเราได้ชำระหนี้จริง แต่ณตอนนี้เราไม่มีใบเสร็จ เพราะว่ามันผ่านมาสิบปีแล้วใบเสร็จก็ไม่ได้เก็บ ธนาคารกรุงไทยเขาก็บอกว่าเราไม่มีใบสลิปธนาคารตรงนั้นมาเขาก็ไม่ไม่ทำอะไรให้ไม่ได้ หนังสือเล่มนี้มาแล้วเราค่อยไปโทรสอบถาม ก่อนหน้านั้นเราก็คิดว่าเราหมดหนี้แล้วเราก็ไม่ได้ทำอะไร
หลังจากรับหนังสือแล้วก็โทรสอบถามได้ข้อมูลว่ายังไงครับ
ก็มีแต่ว่าเราก็ยังค้างคงค้างอยู่ในยอดที่เขาแจ้งมาแค่นี้
คือเรายืนยันว่าเราชำระหมด
ใช่ ไม่รู้จะทำไงแล้วตอนนี้